นะครับ รัฐบาลไม่มีเงิน แคทก็ซื้อไม่ได้ถูกไหมครับ แต่ต้องบอกว่า พูดต่อเนื่องไปแล้วก็คือ การเมืองกับกลุ่ม telecom เนี่ยมันหนีกันไม่พ้น นะครับ True เนี่ยจับมือกับประชาธิปัตย์แน่นมากนะครับ Advance ก็จับมือกับเพื่อไทยแน่นมากนะครับ เพราะงั้นใครเป็นรัฐบาล ไอ้ไอ้ตัวปาร์ตี้ที่ลิงก์กันก็จะได้ประโยชน์มากที่สุดนะครับ สุดท้ายตอนนั้นเกิดอะไรขึ้น ผู้บริหารแคทจับมือทรูเลยนะฮะ เข้าไปเซ็นสัญญาซื้อฮัท ที่ฮ่องกงเลย ได้มาที่ราคา หกพันห้าร้อย ล้านนะครับ ถามว่าเคยบอก ดี แท็ก หรือเปล่า เคยบอก Advance หรือเปล่า ไม่มี จับมือทรูไปเซ็นเลยนะครับ สัญญาก็เขียนกัน แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าเขียนกันแบบไหน revenue sharing ผมเป็นอะไรผมเขาไม่เปิดเผยผมรู้เลยว่า revenue ที่ที่เขาแชร์กันเท่าไหร่ นะฮะ เพราะงั้นเนี่ยมันเป็นไอ้ตัวสัญญาเนี่ยที่ทำกันแบบ อีหลักอีเหลื่อมาก แล้วก็เป็นเป็นที่เดาของตลาดมาก เพราะงั้นเราจะเห็นว่าตอนนี้ พอเวลาพูดถึงไอ้ตัว contract ที่แคททำกับทรูเนี่ยมันถึงมาทำให้ราคาหุ้นทรูมันตกตลอด นะครับ ก็จะเป็นภาพว่าตอนนั้นเนี่ยมันก็คือรัฐบาลประชาธิปัตย์ลิงก์กับทรูโดยตรงนะครับ แล้วก็ช่วยทรูเพื่อจะให้ได้ขึ้นความถี่ แปดร้อยห้าสิบ มา เพื่อทำ สามจี นะครับ ไอ้ตัว แปดร้อยห้าสิบ ที่ตัวตัว Hutch มีตอนนั้นเนี่ย ถือว่าดีมาก เพราะว่า Hutch เนี่ยทำไม่ขึ้น มีลูกค้าอยู่มันไม่กี่แสนรายเองนะครับ ก็คือคลื่นความถี่แทบจะไม่ได้ใช้เลย ทรูมาปุ๊บเนี่ยสามารถจะใช้ สามจี ได้เต็มที่ เพราะว่ามันไม่มีใครใช้ตัวคลื่นความถี่นั้นอยู่ นะครับ นั่นแปลว่าสามารถใช้ตัว สามจี ได้เต็มที่ ครับ จริงๆเนี่ยต้องบอกว่าโอเปอเรเตอร์ทุกเจ้าเนี่ยมันมีไอเดียอยู่ตั้งแต่ตอนต้นแล้วว่า พอได้คลื่นความถี่ สองพันหนึ่ง นะครับเขาจะมาใช้ในส่วนของกรุงเทพ มันจะมีเรื่องของคุณสมบัติของคลื่นนะครับ เข้ามาเกี่ยวกับการที่จะใช้ในแต่ละพื้นที่ด้วยนะครับคลื่น สองพันหนึ่ง คือคลื่นสูงนะครับ ถ้าเกิดเราเรียนฟิสิกส์มาตอนเด็กๆเนี่ยมันจะบอกว่าคลื่นสูงเนี่ยมันจะผ่านตึกได้ค่อนข้างดีนะครับทะลุทะลวงตึกได้ค่อนข้างดี แต่สิ่งที่แย่คือมันมีรัศมีค่อนข้างสั้น นะครับ เพราะงั้นเนี่ยคลื่น สองพันหนึ่ง จะเหมาะมากในการใช้ในกรุงเทพนะครับ ขณะที่คลื่น แปดร้อยห้าสิบ มันคือคลื่นสั้น นะครับ มันไม่สามารถทะลุทะลวงตึกได้หรอก นะครับ แต่ข้อดีของมันคือมันมีรัศมีกว้าง นะครับ ต่างจังหวัดเนี่ยแทบจะไม่มีตึกเลย นะครับ เพราะงั้นเนี่ยการให้บริการมันจะให้บริการได้มีประสิทธิภาพมากที่สุดนะครับ สิ่งที่จะเกิดขึ้นนะครับตอบคำถามก็คือว่าเมื่อได้คลื่นความถี่ สองพันหนึ่ง มาเนี่ยโอเปอเรเตอร์ทุกเจ้านะครับ จะใช้คลื่นความถี่ สองพันหนึ่ง เนี่ย ใช้ในอยู่ในส่วนของกรุงเทพแล้วก็หัวเมืองใหญ่ๆนะครับคลื่นความถี่ แปดร้อยห้าสิบ แล้วก็คลื่น เก้าร้อย เนี่ยจะไปใช้ในต่างจังหวัด เพื่อเป็นการบริหารคลื่นให้มีประสิทธิภาพมากที่สุด ครับผมอ่า ก็ <laughs> จะเป็นภาพนั้นนะฮะคือการ manage คือตอนนี้มันเรื่องเป็นการ manage เรื่องคลื่นละ นะครับ ก็จะใช้ประสิทธิภาพได้ดีที่สุด ถ้าเกิดว่ามีคลื่นความถี่ สองพัน จริงๆ ถ้าเกิดว่าทุกคนได้เอ่อขึ้นความถี่ สองพันหนึ่ง ทุกคนก็จะแข่งกับ True ได้อะครับ อย่างที่ผมบอกว่า สามจี ตอนนี้ทุกคนไม่ได้มีปัญหาเรื่องของการลงทุน สามจี หรอก มันไม่มีคลื่นให้เขาลง ถูกไหมครับ เขามีคลื่นความถี่เก่า ซึ่งเขาใช้ทำ สองจี หมดละ นะครับ เขาต้องการคลื่นความถี่ใหม่ โชคดีที่ True มี แปดร้อยห้าสิบ จาก Hutch ถูกไหมครับ ไม่งั้น True ก็ไม่สามารถจะขยายได้ แต่ตอนนี้เนี่ยทุกคนมีมีมีดอยู่ในมือแล้ว ไอ้ไอ้ สองพันหนึ่งเนี่ยคือมีด พอเขาได้ไอ้ตัว สองพันหนึ่ง มา นั่นแปลว่าเขาจะสามารถจะขยายได้ทั่วประเทศแข่งกับ True ได้ นะครับ ภายในหนึ่งปีเนี่ยเขาจะต้องแข่งกับ True ได้แบบเต็มที่แน่นอน นะครับ มันก็จะเป็นภาพแบบนั้น ก็คือ True จะจะเหนือคนอื่น ถ้าคนอื่นไม่มี สามจี บนคลื่นความถี่ สองพันหนึ่ง แต่ True จะแยกทันที เมื่อคนอื่นมี สามจี บนคลื่นความถี่ สองพันหนึ่ง ไม่มีฮะ เพราะว่าทุกคนจะทำเท่ากัน อย่างที่ผมบอกว่า ไม่เป็นไรฮะ จริงๆ อย่างที่ผมบอกว่า ก็ถ้าเกิดว่าลูกค้าไม่เท่ากันเนี่ยเขาอาจจะไปไอ้เมืองที่เอ่อสมมติว่า เมืองเล็กๆ มากๆ ที่ Advance บอกว่าเฮ้ยมีลูกค้าอยู่ ดี แท็ก ไม่มีลูกค้าเลย ดี แท็ก ก็อาจจะไม่ลงก็ได้ รายได้ที่เขาได้จากตรงนั้นเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ cover ในสิ่งที่เขาลงก็ได้ นะฮะเพราะงั้นเนี่ยมันจะเป็นการโฟกัสว่าใครมีรายได้ที่ตัวเองสามารถจะ generate ได้ก็ลงตรงนั้น ครับ ครับผม มีครับ ก็จริงๆ ตามกฎของกสทชเนี่ยบอกชัดเจนว่า ภายใน สอง ปีหลังจากที่อยู่ได้ตัวใบ license สามจี ไปแล้วเนี่ยอยู่ต้องเอ่อ roll out ตัว สามจี เนี่ยให้ได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของเอ่อ population นะครับ สี่ ปีให้ได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยผมว่ามันมันไม่ยากเท่าไหร่อยู่แล้วครับผมก็คง meet your requirement ครับผม บนระบบสัมปทานใช่ครับเขาเรียกสัญญาสัมปทานใช่ครับผม จนกว่าสัญญาสัมปทานจะหมด ครับเดี๋ยวผมจะชี้ว่าสัญญาสัมปทานตอนนี้มันเหลือเท่าไหร่กันละนะครับแต่มันจะเป็นภาพของการที่ตอนนี้เนี่ยไอ้ตัวสัญญาสัมปทานที่แต่ละเจ้าเนี่ยมีกับ ที โอ ที กับ แคท เนี่ยจ่าย revenue sharing ให้กับ แคท กับ ที โอ ที เนี่ยบนฐานของรายได้เลยนะครับตัว top line เลยนะครับแล้วเป็นปริมาณที่สูงมากนะครับอย่าง ดี แท็ก ตอนนี้เนี่ยจ่าย สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของตัวรายได้นะครับ Advance เนี่ยจ่ายอยู่มา ยี่สิบสี่ นะครับไม่ต้องถามว่าทำไมมันต่างกันเพราะว่าก็คุณทักษิณก็ไปเอื้อให้กับ Advance ที่จ่ายต่ำอยู่แล้วนะครับตั้งแต่ตอนนั้นอย่างที่ผมบอกว่ามันของใครของมันรัฐบาลใครรัฐบาลมันก็ช่วยกันไป นะครับแต่ตอนนี้เนี่ยพอมาอยู่บนไอ้ระบบของกสทชเนี่ยมันจะไม่มีการเหลื่อมล้ำของไอ้เรื่องของการเก็บเงินละนะครับเดี๋ยวผมจะแสดงให้เห็นนะครับ ทรูมาสามสิบเหมือนกันครับใช่ครับ ครับทุกคนจะเหลือ ห้าจุดเจ็ดห้า เท่ากันทุกเจ้า เปอร์เซ็นต์ครับ ลดลงเยอะมากครับลดลงเยอะมากนะครับมันก็จะเป็นสาเหตุว่าพอเราพูดถึง สามจี บ้านเราเนี่ยทำไมราคาหุ้นมันแบบสุดเหวี่ยงขึ้นแบบทะลุดอย นะครับเพราะว่ามัน save cost แบบมหาศาลไม่ต้องบอกเลยนะว่าใครจะใช้ สามจี บ้างเราไม่พูดถึงเรื่องของรายได้เลยเราพูดถึงแค่ cost saving ที่เกิดขึ้นเนี่ยมหาศาล นะครับแต่ต้องบอกว่าประเทศอื่นเขาไม่มีนะครับว่าบอกพอบอก สามจี ปุ๊บราคาหุ้นขึ้นเพราะว่าทุกคนอยู่บนระบบ license ตั้งแต่ สองจี แล้วบ้านเราถือว่าล้าสมัยมากนะครับเป็นเป็นประเทศที่กำลังจะเข้าสู่เอ่อ standard ของประเทศอื่นๆนะครับก็เลยต้องต้องดีใจก่อน นะครับ อันนี้เป็น time frame นะครับอันนี้ผมใช้มาสักพักหนึ่งแล้วนะครับก็จะบอกว่า สามจี เนี่ยจริงๆก็จะเกิดขึ้นในเดือนตุลานะครับตอนนี้ก็คงไม่มีปัญหาแล้วเรารู้แล้วว่าการประมูลจะเกิดขึ้นในวันที่สิบหก นะครับแล้วก็จะประกาศเรื่องของคนที่ได้ใบ license จริงๆเนี่ยคือวันที่ยี่สิบ นะครับ ตุลาครับ ครับผมทุกอย่างก็จะจบภายในเดือนตุลา ถอดถอนใครครับผม เรื่องอะไรนะครับ จริงๆต้องบอกว่ากสทช.เขาเตรียมเตรียมพร้อมมาพอสมควรเราเห็นว่าการเลือกกสทช.ครั้งที่แล้วเนี่ยมันก็มีมุมหนึ่งที่กสทช.เนี่ยได้จากการเลือกตั้ง นะครับกสทช.เนี่ยต้องบอกว่าเหมือนวุฒิสภา มันมีสองส่วนมาได้จากการเลือกตั้งกับการ แต่งตั้งนะครับไอ้แต่งตั้งเนี่ยรู้สึกว่ามันจะมีปัญหารอบครั้งที่แล้วแต่ก็ยัดกันมาก่อนนะครับแต่เขาก็รู้อยู่ว่าถ้าเกิดว่ามันมันเข้ามาปุ๊บเนี่ยถ้าเกิดมีปัญหา ไอ้คนที่ได้รับการเลือกตั้งเนี่ยก็จะอยู่ทำหน้าที่ต่อได้ นะครับเพราะงั้นเนี่ยต่อให้ล่ารายชื่อแล้วก็เอาคนที่เอ่อ เอ่อเลือกตั้งมาออก มันก็จะเหลือเอ่อแต่งตั้งออกออกนะครับมันก็จะเหลือคนเลือกตั้งอยู่ดีซึ่งก็จะทำหน้าที่เอ่อให้การประมูล สามจี มันมันสำเร็จไปได้นะครับผมไม่ค่อยกังวลเท่าไหร่รอบนี้จริงๆว่ามันจะไม่เกิด สามจี ครับแล้วก็ต้องบอกว่ารอบนี้เนี่ยถ้าเกิดบ้านเราไม่เกิด สามจี นะครับเราแย่แน่เพราะว่ามันกำลังจะเกิดไอ้ตัว การเปิดเสรีอาเซียน นะครับถ้าเกิดเราไม่มีมันจะกลายเป็นว่าเราต้องแข่งกับพม่าเลยครับ แข่งคนอื่นไม่ได้เลยเพราะว่ามีแต่พม่าที่ไม่มี สามจี ลาวยังมี สามจี เพราะงั้นเนี่ยการแข่งขันของเรามันจะด้อยกว่าคนอื่นเขาไปแบบไม่รู้กี่นะรัฐบาลจะโดนชี้หน้าเลยครับว่าทำให้ประเทศด้อยพัฒนารัฐบาลทำไม่ได้ยังไงผมก็เชื่อว่าครั้งนี้เกิด ใช่ฮะ ครับ สี่จี เนี่ย จะเป็นเรื่องคือเดี๋ยวผมยกตัวอย่างง่ายๆเห็นชัดถ้าเกิดเราเราใช้ True นะครับ True ที่เราใช้อยู่ปัจจุบันตามบ้านเนี่ยมันจะให้ความเร็วมานะเจ็ดถึงสิบเมกนะครับ แต่ DOCSIS ที่เขาโปรโมทอยู่มันคือหนึ่งร้อยเมกเราเคยได้ยินใช่ไหมว่า True เคยให้บริการได้หนึ่งร้อยเมก ครับมันจะเหมือนไอ้ตัว สามจี กับ สี่จี เลยนะครับ สามจี เนี่ยจะให้บริการได้อยู่มาสัก ยี่สิบถึงสี่สิบ เมก นะครับแต่ สี่จี เนี่ยหนึ่งร้อยเมกขึ้น นะครับ อ่าหนึ่งร้อยเมกแต่ประเด็นคือ สี่จี เนี่ยมันจะพรีเมียมมากนะครับมันคือให้การดาวน์โหลดข้อมูลที่เร็วมากนะครับแต่มันไม่สามารถจะรองรับ voice ได้ นะครับมันก็จะเป็นข้อเสียของ สี่จี นะครับมันเหมือนเป็น supplementary ของ ทูจี แค่นั้นเองว่าพอมี สี่จี ปุ๊บเนี่ยอยู่สามารถจะอัปโหลดดาวน์โหลดข้อมูลได้เร็วขึ้นแต่ยังไม่สามารถจะใช้ voice ได้นะครับเพราะฉะนั้น สามจี เนี่ยจะเป็นคลื่นความถี่หลักอยู่ กับคนที่บ้า data มาก ใช่ก็จะบ้า data มากเทรดหุ้นก็จะดีมาก เร็วมากเลยฮะเร็วมากเลยคือจริงๆเนี่ยเราไม่ได้มีปัญหาเรื่องของการที่จะไปพัฒนาเรื่องของเทคโนโลยีเรามีปัญหาเรื่องของการไม่ให้ license ไม่ให้